แพทริเซียเปิดท้องโชว์ชัดๆ เริ่มนูนขึ้นรูป คุณแม่ป้ายแดงปลื้มสุดๆ แพทริเซีย กู๊ดนั้นก็เพิ่งประกาศข่าวดีว่ากำลังจะมีทายาทคนแรกให้กับสามีอย่างหนุ่มโน้ต วิเศษได้ชื่นใจ พร้อมทั้งเผยคลิปนาทีที่คุณสามีนั้นพาไปฝากครรภ์และอัลตราซาวด์ครั้งแรก ท่ามกลางโมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีจากเพื่อนๆและแฟนๆ ล่าสุดคุณแม่ป้ายแดงนั้นก็ได้อวดรูปร่างของคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงให้ได้เห็นกันแบบชัดๆเลยล่ะค่ะ เป็นครั้งแรกที่ท้องนั้นเริ่มนูนและเห็นรูปร่างเด่นชัดขึ้นมาแล้ว พร้อมแคปชั่นระบุว่า Baby bump first appearance ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาเพื่อนพ้องในวงการรวมไปถึงแฟนคลับต่างก็อดที่จะตื่นเต้นแทนไม่ได้จริงๆเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญถึงจะท้องอยู่แต่คุณแม่แพทนั้นก็ยังสวยเป๊ะไม่เปลี่ยน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ